ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไหว้สู่บ้านเบธเลเฮม มา เฝ้าพระกุมาร องค์ราชาแห่งชาวเราเชิญมาสาธุการพระองค์เชิญมาสาธุการพระ เชิญมาสาธุการพระองค์พระคริสตเจ้า
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ขอผันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิต สถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
เราภาวนาเป็นพิเศษให้กับ ดวงวิญญาณสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหก ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ให้เราขอโทษต่อพระด้วยกัน สำหรับความบาปผิดบกพร่องต่างๆในชีวิตของเรา ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสัม
ภานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพ ขอให้พระผู้ช่วยให้รอดพ้นซึ่งพระองค์ทรงส่งมา เป็นดั่งแสงสว่างใหม่ที่ปรากฏเหนือขอบฟ้าของโลกมนุษย์ ฉายแสงปรับปรุงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ลูกที่รักทั้งหลาย จงอย่าให้ใครชักนำท่านให้หลงผิด ผู้ประพฤติชอบย่อมเป็นผู้ชอบธรรม ดังที่พระองค์ทรงเป็นผู้เที่ยงธรรม ผู้ที่ทำบาปย่อมมาจากปีศาจ เพราะปีศาจนั้นทำบาปมาตั้งแต่แรกเริ่ม พระบุตรของพระเจ้าทรงปรากฏเพื่อทรงทำลายงานของปีศาจ ทุกคนที่บังเกิดจากพระเจ้าย่อมไม่ทำบาป เพราะเชื้อชีวิตของพระเจ้าดำรงอยู่ในตัวเขา และเขาไม่อาจทำบาปได้ เพราะเขาบังเกิดจากพระเจ้า เราจำแนกบุตรของพระเจ้าจากบุตรของปีศาจได้โดยวิธีนี้ คือทุกคนที่ไม่ประพฤติชอบและไม่รักพี่น้องของตนก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพี่ผมจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
จงร้องเพลงบทใหม่ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำสิ่งมหัศจรรย์ พระองค์ทรงชัยชนะด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ และด้วยพระมหาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงชัยชนะของพระองค์ต่อหน้านานาชาติ ทรงเปิดเผยความเที่ยงธรรมของพระองค์
ทั่วพี่ผมจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
ทะเลและทุกสิ่งที่อยู่ในทะเล จงส่งเสียงกึกก้อง แผ่นดินและผู้อาศัยบนแผ่นดิน จงทำเช่นเดียวกัน สายน้ำทั้งหลายจงปรบมือ ภูเขาทั้งหลายจงโห่ร้องด้วยความยินดีร่วมกัน
ทั่วพี่ผมจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์กำลังเสด็จมาเพื่อทรงพิพากษาแผ่นดิน พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความเที่ยงธรรม และจะทรงพิพากษาประชาชาติด้วยความยุติธรรม
ทั่วพี่ผมจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
ฮาเลลูย ยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ในอดีต พระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษของเราโดยทางประกาศกหลายวาระและหลายวิธี ครั้นสมัยนี้เป็นวาระสุดท้าย พระองค์ตรัสกับเราโดยทางพระบุตร
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
วันรุ่งขึ้นยอห์นกำลังยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนกับศิษย์สองคน เมื่อเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จผ่านไปจึงพูดว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้า เมื่อศิษย์ทั้งสองคนได้ยินยอห์นพูดดังนี้จึงติดตามพระเยซูเจ้าไป พระเยซูเจ้าทรงหันพระพักตร์มาทอดพระเนตรเห็นเขากำลังติดตามพระองค์จึงตรัสถามว่า ท่านต้องการสิ่งใด เขาทูลตอบว่ารับบีแปลว่าพระอาจารย์ พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่ไหน พระเยซูเจ้าตรัสว่ามาดูสิ เขาจึงไปดูเห็นที่ประทับของพระองค์และพักอยู่กับพระองค์ในวันนั้น ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมง อันดรูน้องชายของซิโมนเปโตร เป็นคนหนึ่งในสองคน ที่ได้ยินคำพูดของยอห์น และตามพระเยซูเจ้าไป อันดรูพบอันดรูพบซีโมนพี่ชายเป็นคนแรกจึงพูดว่า เราพบพระเมสสิยาแล้ว พระเมสสิยาหรือพระคริสต์เจ้าแปลว่าผู้รับเจิม เขาพาพี่ชายไปเฝ้าพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขาจึงตรัสว่า ท่านคือซีโมนบุตรของยอห์น ท่านจะมีชื่อว่าเคฟาส แปลว่าเปโตรหรือศิลา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระวสารที่เราฟังวันนี้ การเรียก เปโตร และแอนดรู ต่างจาก พระวสารของท่านนบุญมัทธิว กลับกลายเป็นแอนดรู ซึ่งเป็นน้องชายของเปโตร ได้ ไปบอกกับพี่ชายของตน แล้วก็ บอกกับเขาว่าได้พบพระเมสสิยาแล้ว และเขาก็ พาพี่ชายไปหาพระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ประทาน ชื่อให้กับซีโมนว่าเปโตรหรือศิลา สิ่งที่เราพบก็คือท่าทีของ แอนดรูซึ่งเป็นน้องชายของเปโตร เมื่อได้ พบกับพระเยซูเจ้า ได้ไปดูได้ไปอยู่ กับพระองค์พำนักอยู่กับพระองค์ เขาได้ ทำหน้าที่ในการเป็น ผู้ที่ นำพาคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูให้มารู้จัก สิ่งนี้น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับชีวิตของเราทุกคน ที่เราจะต้อง นำพาคนที่ยังไม่รู้จักให้มารู้จัก ผ่านชีวิตของเรา ผ่านการดำเนินชีวิตของเราเหมือนกับบทจดหมายนบุญยอนที่บอก ชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วย ความรักเมตตาของเรา ต่อทุกคนที่อยู่ในการปกครองดูแลของเราอยู่ใกล้ชิดกับเรา ไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา ให้เขาได้เห็นความรักความเมตตาของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราและเชื่อในพระเจ้า ผ่านการกระทำในชีวิตของเรา สิ่งนี้จะเป็นประจักษ์พยานถึงการเป็นศิษย์ที่แท้จริงขององค์พระเยซูเจ้า เพราะถ้ามันตรงกันข้าม ก็เหมือนกับที่บทจดหมายนบุญยอนบอก เราไม่ได้เป็นคริสตชนเราไม่ได้เป็นลูกของพระ เป็นกลับกลายเป็น บุตรของ บุตรของปีศาจ อย่างที่นักบุญยอนบอก ก็ขอให้พระวาจาของพระวันนี้ได้เตือนใจเราอยู่เสมอ ถึงท่าทีของชีวิตของเราของการเป็นคริสตชนของการเป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูเจ้าเพื่อจะได้นำพาทุกคนที่อยู่รอบข้างเราพบกับข่าวดี พบกับความรักของพระ ผ่านความรักความเมตตา ที่เรามีต่อพี่น้องทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเรา ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
พระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณารับของถวายจากประชากรของพระองค์ เพื่อศีลศักดิ์สิทธิ์จะได้ช่วยให้เขาได้รับพระพรตามที่เขาแสดงความศรัทธาเชื่อมั่นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณ จงสำรวมใจระลึกถึง ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้า การที่พระองค์ท่านทรงบังเกิดในวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ทำให้มนุษย์หลุดพ้นสภาพการเป็นทาสขณะที่พระเจ้าทรงรับสภาพมนุษย์ผู้อ่อนแอก็ทรงบันดาลให้มนุษย์ผู้รู้ตายได้รับศักดิ์ศรีสูงส่งทั้งจะได้ดำรงชีวิตสถิตสถาพรร่วมกับพระองค์ด้วย ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผ่ายไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปเพราะหวังได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้รับไปแล้วทุกคนขอนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าท่านบุญโจเซฟพระสดาของพระนางบรรดาคณะสาวกคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดท่านบุราศีชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า ข้าแต่
แต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้พากันประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
อาเมน และสิกับท่านด้วย
และได้มอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า บทภาวนาอุทิศแด่สมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหก ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงพระเมตตา ทรงประทานรางวัลแก่ผู้ชอบธรรมทรงแต่งตั้งให้พระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์สิบหกผู้รับใช้ของพระองค์ที่หลับในพระคริสตเจ้าเป็นผู้อภิบาลพระศาสนจักรสืบต่อจากนักบุญเปโตร
เพื่อทรงสั่งสอนพระธรรมล้ำลึก เรื่องพระหฤทัยและพระเมตตา พระองค์ท่านทรงปฏิบัติภารกิจนี้ในโลก
ในโลก
ด้วยความจงรักภักดี โปรดให้พระองค์ท่านทรงชื่นชมยินดีร่วมสุขกับพระองค์ในสวรรค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ประชากรของพระองค์ได้รับความช่วยเหลือ นานับประการแล้ว ขอให้เขาได้รับพระเมตตาของพระองค์เป็นเครื่องบำบัดรักษาทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เพื่อเขาจะได้รับความบรรเทาจากสิ่งอนิจจังในโลกนี้ตามความจำเป็น และมุ่งหน้าไปหาสมบัตินิรันดรด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้าสองห้าเจ็ด อยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิตถวายพระองค์ พระหัตถ์มั่นคงทรงนำไปตามมังคา อยู่ในพระองค์ชื่นใจยินดี มอบชีวิตปรีบูชาแสนสุขอุรา เมื่อข้าได้พบพระองค์ ครั้งหนึ่งใจข้า ชั่วช้าด้วยความอาธรรม แต่มีผู้นำทรงทำให้ข้ามั่นคง ด้วยความเมตตาพระองค์ทรงช่วยพร้อมด้วยความรักยืนยงพระหัตถ์มั่นคง ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์